ช่วงนิทานก่อนนอนมาแล้ว วันนี้มีนิทานอีสปมาเล่าให้ฟังห้าเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง นิทานอีสปเรื่องมนุษย์และอูฐ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครั้งแรกที่มนุษย์เห็นอูฐ ต่างก็พากันกลัวและตกใจเพราะความใหญ่โตของมัน บางคนถึงกับวิ่งหนีก็มี ด้วยความที่มนุษย์เห็นอูฐบ่อยครั้งต่อมามนุษย์จึงรู้สึกธรรมดา และรู้ว่ามันเป็นสัตว์เชื่องไม่ดื้อรั้น มนุษย์จึงกล้าเข้าใกล้มัน เมื่อมนุษย์คุ้นเคยกับอูฐจึงเข้าใจว่ามันเป็นสัตว์ไม่ขี้โมโห หลังจากนั้นมนุษย์จึงไม่รู้สึกเกรงกลัวมันจนกล้านำเอาบังเหียนใส่หลังของมันและให้เด็กๆขึ้นหลังเล่น สุดท้ายมนุษย์ก็ใช้อูฐเป็นพาหนะใช้บรรทุกของต่างๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมรู้จักวิธีการใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆ เรื่องที่สอง นิทานอีสปเรื่องอาการป่วยของกวาง กวางตัวหนึ่งล้มป่วย มันมีเรี่ยวแรงแค่พอกักตุนอาหารและหาที่เงียบสงบในป่า เพื่อล้มตัวลงนอนรอให้พละกำลังฟื้นคืนกลับมาเท่านั้น เมื่อสัตว์ทั้งหลายได้ยินข่าวอาการป่วยของเจ้ากวาง ก็พากันมาหาเพื่อถามไถ่ถึงสุขภาพของมัน ทว่าสัตว์ทุกตัวล้วนหิวโหยยิ่งนัก มาถึงก็จัดการช่วยเหลือตัวเองโดยฟาดอาหารของกวางจนเรียบ และเป็นดังคาดไม่ช้าไม่นานกวางก็อดโซถึงแก่ความตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความตั้งใจดีหากไม่มาพร้อมกับการกระทำที่ดีก็หาได้มีค่าแต่อย่างใดไม่ เรื่องที่สาม นิทานอีสปเรื่องหมาป่าในชุดแกะ มีหมาป่าตัวหนึ่งหาอาหารได้ไม่พอกิน เพราะคนเลี้ยงแกะเฝ้าคอยระวังฝูงแกะเป็นอย่างดี แต่ในคืนนี้มันพบหนังแกะซึ่งตกหล่นอยู่ข้างทาง วันรุ่งขึ้นเจ้าหมาป่าคลุมหนังแกะย่องเข้าไปปะปนกับพวกแกะในทุ่งเลี้ยงสัตว์ ไม่นานนักพวกลูกแกะน้อยก็ถูกลวงให้เดินตามไปอย่างรวมเร็วเพื่อโดนสังหาร ตกเย็นวันเดียวกัน หมาป่าก็เดินเข้าไปปะปนกับฝูงแกะอีกแต่กลับกลายเป็นว่าคนเลี้ยงแกะเกิดยากกินซุปแกะขึ้นมาติดหมัดในเย็นนั้น เขาจึงหยิบมีดแล้วเดินเข้าไปในฝูงแกะแกะตัวแรกที่เขาจับได้และลงมือเชือดก็คือเจ้าหมาป่านั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วร้ายมักเจอดีเพราะเล่ห์เหลี่ยมของตัวเองเสมอ เรื่องที่สี่ นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับอีกา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในยามเช้าอันแสนสดใส หมาจิ้งจอกยื่นจมูกอันเฉียบไวของมันไปตามราวป่า เพื่อเสาะหาของกิน มันเห็นกาตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้เหนือหัว แน่นอนว่านี่ย่อมไม่ใช่อีกาตัวแรกที่เจ้าจิ้งจอกเคยเห็น แต่ครั้งนี้สิ่งที่ทำให้มันสนใจจนต้องหยุดมองเป็นครั้งที่สองก็คือ เจ้าอีกาผู้โชคดีมีเนยแข็งอยู่ในปากของมันก้อนหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องไปหาไกลแล้วหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์คิด นี่แหละคืออาหารเช้าอันแสนโอชะของข้า ว่าแล้วมันก็วิ่งเหย่อๆไปยังโคนต้นไม้ ซึ่งอีกาเกาะอยู่และมองขึ้นไปด้วยความชื่นชมมันร้องว่า อรุณสวัสดิ์สิ่งมีชีวิตที่แสนงดงาม อีกาเอียงคอข้างหนึ่งมองหมาจิ้งจอกด้วยความแคลงใจ แต่ว่ามันคาบเนยแข็งไว้ในปากแน่น ไม่ยอมตอบรับคำทักทายของหมาจิ้งจอกเลย ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเสน่ห์เหลือเกินหมาจิ้งจอกกล่าว ขนของมันส่องประกายเป็นยิ่งนัก รูปร่างก็งดงาม ทั้งยังมีปีกอันมหัศจรรย์นกแสนสวยเช่นนี้ย่อมต้องมีเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งมากเป็นแน่ ในเมื่อทุกอย่างในตัวมันสุดจะสมบูรณ์แบบ มันจะร้องเพลงให้ข้าฟังสักเพลงได้ไหมหนอ ข้ารู้ดีว่าข้าควรยกย่องให้มันเป็นราชินีแห่งนกทั้งหลาย เมื่อได้ฟังคำยกป้อนเหล่านี้อีกาก็ลืมข้อกังขาทั้งปวงรวมถึงอาหารเช้าของมันด้วย มันอยากได้ชื่อว่าราชินีแห่งนกเหลือเกิน ดังนั้นมันจึงอ้าปากกว้างส่งเสียงร้องดังที่สุดออกมา และแล้วเนยแข็งก็ล่วงหล่นลงมาเข้าปากหมาจิ้งจอกซึ่งอ้ารอรับอยู่พอดิบพอดี ขอบคุณหมาจิ้งจอกกล่าวเสียงหวานขณะเดินจากไป แม้ว่าจะแหบห้าวไปสักหน่อย แต่เสียงเจ้าก็เป็นอย่างที่คาดเอาไว้ว่าแต่สติปัญญาของเจ้าอยู่ที่ไหนหรือ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนสอพลอมีชีวิตอยู่บนความเสียหายของผู้ที่เชื่อฟังพวกเขา เรื่องที่ห้า นิทานอีสปเรื่องหมาป่าลูกแพะและแม่แพะ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเช้าวันหนึ่งแม่แพะกำลังจะไปตลาดเพื่อหาของกินมาเลี้ยงครอบครัว ซึ่งก็มีเพียงลูกแพะน้อยๆหนึ่งตัวและตัวมันเอง ดูแลบ้านให้ดีๆนะจ๊ะลูกแม่ นางกล่าวกับลูกแพะ พลางใส่กลอนประตูอย่างระมัดระวังอย่าปล่อยให้ใครเข้ามาข้างในละเว้นแต่เขาจะบอกรหัสผ่านนี้กับลูก หมาป่าและพวกพ้องของมันจงพินาศ ประจวบเหมาะอย่างน่าประหลาดที่หมาป่าตัวหนึ่งแอบซุ่มอยู่ใกล้ๆและได้ยินแม่แพะพูดพอดี ดังนั้นทันทีที่แม่แพะห่างไปพ้นสายตามันก็รีบวิ่งเหยาะๆเข้ามาเคาะประตู หมาป่าและพวกพ้องของมันจงพินาศ หมาป่าพูดน้ำเสียงนุ่มนวล นี่เป็นรหัสผ่านที่ถูกต้อง แต่เมื่อลูกแพะแอบมองลอดรอยแตกของประตูออกไปเห็นเงาร่างที่อยู่ข้างนอก มันก็ให้รู้สึกไม่สบายใจยิ่งนัก ขอข้าดูอุ้งเท้าสีขาวหน่อย มันเอ่ยขึ้น ไม่อย่างนั้นข้าไม่ยอมให้แม่เข้ามาหรอก แน่นอนว่าอุ้งเท้าสีขาวเป็นคุณลักษณะที่หมาป่าน้อยตัวนักจะมีให้ใครดูได้ ดังนั้นมันจึงต้องจากไปอย่างหิวโหยเช่นเดียวกับตอนขามา เจ้าจงอย่ามั่นใจอะไรมากเกินไป ลูกแพะเอ่ย เมื่อมันเห็นหมาป่าเดินดุ่มเข้าป่าไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ยืนยันความมั่นใจซ้ำอีกครั้งย่อมดีกว่าครั้งเดียว ฝันดีนะคะเด็กๆเดี๋ยวจะมีนิทานเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้ฟังอีก ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ